โอ้ยจิงจุ้งดีๆหน่อย
เรียง skill อยู่โอ้ย
จะตายจะตาย
เฮ้ยเกิน
ไม่เกินได้ไงป้อมยิงช่วยกู ใช่เนี่ยคลิปถูกส่งออกมาแล้ว ดูนะซีเลงโก้ย พอมาเป็นเฮลบอลแล้วกูจะแบบ ได้พลังจากนรกอ่ะ
ได้แจมโอนแจมโอน แจมโอน ทำไมเราไม่ไปแย่งมันวะเนี่ยเราก็อยู่ข้างล่างนี่หว่า
ไปดิ
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวทันวะ
เบดป่าเบดป่าเบดป่า
ไม่ทำไมกลางไม่เข้าเลนวะ
โอ้ยรู้เยอะนะไอ้สัตว์
เข้าเรนูโว โลนูเวน
โอ้โหเฮีย skill ไกลจัดสองตัวเลย ยูมีต้นไม้ปะ
หากวันนั้นเราไม่เจอกัน มันดีนายได้ไหม
ไม่ได้ที่พี่ต้องทำก็คือกดดันมันไม่ให้มันเข้าคลิป อ๋อมันเอ้าทำไมมันเล่นบอลสองวะ
ไม่รู้ว่ะแต่ว่าพี่ไหววะ
มันไม่มีมันไม่มีคนเข้าป่าเปล่า
อ๋อแสดงว่าไม่มีป่าแล้วนี่ หรือไม่มีกลาง
ไปหนึ่ง ภารกิจหนึ่งละ
มันมันมันไม่มีกลางพี่เก็บป่ะ
โอ้ยจิงจุ้งดีๆหน่อย
เรียง skill อยู่โอ้ย
จะตายจะตาย
เฮ้ยเกิน
ไม่เกินได้ไงป้อมยิงช่วยกู
เป็นไงล่ะ
ใช่
อุ้ยฟิกเกอร์โยก
แบบไอ้เหี้ยมือมือเมื่อกี้มือมือซ้ายกดกดเกมบีดบาร์บี้โซอะแล้วแบบมือขวาเล่น
ไป
แอล แอล อะแต่ คิว สองอะ
ไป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  นัดช็อต
ไม่มีใครฟังกูเลย
หยุด ต้องกลับบ้านแล้ว skill ไอ้เหี้ยนี่คนส้นตีนจัดอะ มี support มัน ช่วยกระชากคอมาหน่อยสิ
Support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะ
ทำทำอะไรทุกอย่างนี้เฮ้ย
เออ พ่อผมทำอะไรสักอย่างนี้ว้า
Support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
อืมเป็นไงทำอะไรสักอย่างเหรอ
การ์ดเดียวฆ่าผม
ครับเพื่อน
ยุดกระชากมาทำไมเนี่ย
เฮีย กินวอลเลย์แบร์ยังปั่นอะ
อะไรอะไร ใช่อ่ะ
เวลามันกด skill อะไรไม่รู้พี่มันจะวิ่งเร็วใช่ไหมแม่งมีเสียงไซเรนวิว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  เฮียกดติดจัด คุณต้องข้ามแล้ว
เพื่อนมายังครับเพื่อน มันจะตายแล้วเนี่ย
ไปเพื่อน
โอ้ยเหี้ย skill ไม่โดน
ยุดตีป้อม
พี่หมิงเล่นจริงจุ้งดีๆสิโอ้ย
เอ้ยไม่ได้เล่นนานขอปรับ skill หน่อยสิ กำลังปรับ skill อยู่
เอ้ยเมื่อกี้มัน flicker โยกอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
มันกระชากมาตายเลยเนี่ย
เปล่า ไม่ได้ flick พี่
เฮ้ยเชี่ยกูไปกดตัว E โดนใส่แม่งอย่างเงี้ย ดึงคีปครับดึงคีป สแกน
flicker โยก โยกแบบซิงซิง อุ้ยดีว่ายาแดงแบบเลือดเกือบเต็มหลอดอะบอกเลย บนหายฮะบนหาย
โดนแบบยุด
ของพี่มันเปลี่ยนไอ้ได้ปะเปลี่ยนสีของดาบอะมีม่วงกับแดงปะวะ ใช่ปะ
พี่เหรอ
มีปะ หรือมันอันนั้นมันของอันเก่าอะ
อันเก่า
เฮ้ย skill มัน auto อะ
จำไม่ค่อยได้ ปกติก่อนมันรีเมคมันจะมีอะไรวะ
โอ้หวยเอ้ย
เปลี่ยนสีดาบอะ
โอ้ย
โอ้สาม
สีแดงมันจะดูดเลือด
skill ไม่โดนเลย อายชิบหายช็อตนี้ ดีนะไม่มีคนดู
โอ้ คิวเฮียนี้น่ารำคาญสัตว์
นี่ไง
เคสไปนะสิ
เชี่ยมันเล็ง skill เก่งจังวะ หยุด
วิ ทีเดียวมึงเอ้ย
สวยสวยสวย
มึงเอ้ยมึงมึงเด้อมึงเด้อบักสัตว์เอ้ย เกือบแล้วมึง วิ
ติด skill ฮอน ไม่ skill dot
เกือบ
ฆ่าได้ปะ
เอ้ยจะฆ่ามันอยู่พี่
กดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
เราด้วยเราด้วย
เฮ้ยเอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอาต่อเลยต่อเลย
ไม่ได้วะ
ปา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 
เออพี่
เหี้ย skill ไม่โดนเลยกู
เหมือนกัน skill ไม่โดนเลย
โดน slow
เยอะมาน้ำหมด
มานาหมดเหมือนกันเฮ้ย ยิงสดละ
โอ้ไม่โดนสวยพิยุทธ
ยิงสด
โอ้สวยจัด
ยิงสด สด
ธรรมดา ครับพอโน โนวัน
support
no more
เออ ซอฟพอผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะ
เฮ้ยอะไรอะหิวขนาดนั้นเลยเหรอ อืม
หน้ามืดหน้ามืดเลย
อร่อยอร่อย
เออไม่ได้ร้านไม่ได้ร้าน มันมันไอ้นี่มันไอ้นั่น
เฮ้ยมันอะไร
เออ
ข้ามมันที่ตรงกลางอะ
ซึ่งเดี๋ยวหนูล่อมาให้
นะที่ทีบวกว่า
โอเคโอเค
โยก
เนี่ยมันใบ้วะ
กลับบ้าน
เอาเลยนะ
ความเร็วโจมตี โอเค
สวยงาม ไม่หนูเอาคลิปแบบนี้ก็ได้เข้ามา
ไอ้ไอ้ดังไอ้ skill อันนี้มันคือ slow เป้าหมายใช่ไหมไอ้ตัว F ฮิวกันได้ไหม
อ่าไหนดูซิใช่พี่
slow เป้าหมายสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่ใช่ ได้แค่ตัวเดียวนะแต่วิ่งช้าจัดเลยอะ
อืม
เฮ้ยทำไมกูอยากเอามันเด้บอกสัตว์เอ้ย
มีวาดปะวะ
ชักอืมสวย
มีตรงนี้ เฮ้ยพี่อ้อมอยู่
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
จุดเข้าจุดเข้า อุ้ยโอ้โหแม่งอติยัดหน้ากู เมลเอ้ยนี่ได้ปะ
โอ้ยโอ้ยดึงสวยจัด
มี skill กิน creep ด้วยวะเฮีย
อืมเฮียเมลตัวนี้
จ้า
skill แรง
ธรรมดา
ธรรมดา
เอ้ยไม่ใช่มึงเอาเอาเลือดน้อย
เอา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 
เลือดน้อย
โดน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 
เลือดน้อย
ก้าวกันเลยนะ
อุ้ยกูดึงโดนหน้า
โอ้โหจริงกันสิ
วางไฟ
เอาดิ
อ้าวพี่ทำไมผมได้อะเผาเหรอ
มันไม่โดน
เผาเลือดเหรอ
เอาเรื่องของมึงไง
มี skill เผาเลือดด้วยวะตัวนี้
พี่มี red buff หรือเปล่าวะ
อ๋ออ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มี
เรียกดไลค์แล้วว่า
มีบูบับ
red buff คืออะไรวะนัง
buff แดงมันจะเผาเลือดกับตัดฮิว
รับแดง
อ๋อ อุ้ย
buff มันจะมี mana กับลด cooldown
โอ้ skill เฮียมันรู้เลยจังวะ เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
กลางนางกลางนางก้อย
สองตัว
ก้อยนางเกย
โอ้โห
อ้าวพี่จะได้สายออกไปไหมวะน่ะ
เชี่ย
คิดว่า
ulti จี ulti จี ไอ้สัตว์เอ้ย ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว โอ้โห แมวตัวนี้มันดุจริง
กำลังไปพี่กำลังไป สวยเลยล่ะ แล้วตัวหลังให้แล้วตัวหลังให้เดี๋ยวตัวหลังแม่ง เชี่ยไม่ทันว่ะ
ทัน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 
ทันไงเฮ้ยทันจริง สวย
อืม
เออไม่โดน เอารักเพื่อน มึงรักเพื่อนอะไรตอนนี้เอ้าโทษทีพี่
ดังพี่ก็ด้วย <laughs>
การบริการรู้
ชัด
อย่าไปจากฉันได้ไหม
เอาหน้ามืด หน้ามืดเฉย
วายกูไม่ตายเด ฟิกเกอร์ตามก็ไม่ตายอยู่ดี พุ ใครกลางวะกูหาเรื่องก่อน
อืม ใครเกือบตายนะ
ทำไมมันไม่เป็นของใหญ่
อืม เกือบตายเฉย
ตานี้ก็นุ่มอีกแล้ววะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืมด่านนี้นุ่มอย่างนั้นน่ะ อ๋อขาดห้าร้อยเฮ้ย
ชิ้นเรื่องชัดๆ
ค่าล่างได้ไหม
ได้พี่
โอ้ย
ได้พี่กำลังไป
อืม แรงวะ
ที่หนึ่งบริแบร์ไปทางพี่อ่ะ
แรง
โอเค
กระชากมา
ไอ้นี่ คุยรู้เรื่องกันทุกคนเลยเว้ย
จอร์ดี้แบร์
อุ้ยโอ้โห สะดือ แม่งมันแอบในพุ่มว่ะโทษที แสด ยึดแม่ยุดไม่ปักหวานอ๋อ
ออกทุกอย่าง
งบอะไร
ไอ้
แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ยศอยู่ใกล้ๆไอ้ไอ้เหี้ยยศโดนไปก่อน
เยอะอีกแล้ว
อยู่อยู่ใกล้ๆไอ้เอาไปก่อนหนึ่งหมัด
มึงไม่ปักหวานเหรอ
ไม่รู้อะกูตายแต่ว่าไอ้ยศอยู่ใกล้ๆมึงโดนไปก่อน เหี้ย
เออเอาไว้ก่อนหนึ่งหมัด
ไม่มาเลยวะ
ดังมีอันติมาบวกไหม
ไอ้ตัวนี้แม่งโหดจัด
ไม่มีเฮ้ยมี ก็ได้พี่ต้องการ
โหตัวนี้
ตายแล้ว
ตายแล้ว พี่ตายแล้ว โคตรแรง
skill แม่งแรงมาก
ให้กูไปช่วยป่ะ ถ้ามันไม่ไหวอ่ะก็เรียกกูดิ
โอ้ยเด็กเหี้ย
แต่ต่อให้เรียกกูก็ไม่ไปหรอก
นี่
มาหมดเลย ถ้าได้ดังล่าง มานานหมด
กำลังไป
คุยใครนะ
เฮียไม่มีสติไอ้สัตว์โดดไปกูจะตายเอานะเนี่ย
สโลสโล
ดีนะ
สัตว์เอ้ย
อืม
โอ้โหเยอะเว้ย โอ
โอ้ย
้ ยคนมันหิวอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยจอรี่แบร์ อันนี้คือ skin ใช่ไหมดังเนี่ยไอหมีน่ะ
ใช่
นี่ skin เทพอ่ะ
ปั่นอยู่นะ
วูนวูนวูน
พี่มีกระซวกปะ
ไม่สูงสิงกับเพื่อนไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะบอกเลย
อุ้ย
ยอมเล่น
อะไรวะ
อ้าว ชัดดาวน์
มาจากไหนนี้
ชัดดาวน์ไปแล้ว
แรงเออชัดดาวเลย แม่งเอ้ย แม่งจ้ะ
สี่ตัว เดี๋ยวมามา
เฮ้ยพี่กายมันจะเหมาวะกายมันจะเหมาวะ
ย้ายเข้าไปดิ
เอาก่อนหนึ่งตัว ว้าว
ดึงไม่โดนเลย
กระชาก ซับข้างหลังซับข้างหลังซับข้างหลัง แล้วทำไมมันเป็นฉัด
ไม่พี่พี่ก็โซโล่มาเด
โซโล่เฮียอะไรล่ะตีกูจะหมดอยู่ ดูหน้ากูด้วย โอ้โห
โอ้โหแตกคู่
แรงจัดไอ้เหี้ย
เหี้ย
มานานหมดแล้วกันไม่มีทำอะไรไม่ได้หรอก ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย เลือดมันเด้งดีจังวะ
เออดูเลือดดีจัด
ถ้าเมื่อกี้การ skill หนึ่งโดนนะไหวอะ ulti การแรงอยู่ อย่าไปจากฉันได้ไหม ถ้าไม่มีป้อมเมื่อกี้
ยอมแพ้เลยไอ้เหี้ย
ใส่เลยแหละ
คุณยอมคุณยอมแพ้เลย
ไม่เอาอะไรเลย
การ์ดโหดอะไรดิ
โดนในดังกดเป็นขี้
ลงแรงได้เปล่าวะ